ฉันมีวิธีเสี่ยงทายดีๆจะบอกละ
วิธีเสี่ยงทายเหรอ
ตะเกียบใช้แล้วทิ้ง
ทุกคนได้กันหมดแล้วนะงั้นก็ฟังให้ดีเลยนะ ถ้าเราฉีกตะเกียบได้สวยแล้วก็การสอบก็จะราบรื่นดี
ว่าไงนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอวิธีนี้ฉันเพิ่งจะเคยได้ยินนะ
ฉันคิดมันขึ้นมาเองล่ะ ไม่ต้องห่วงนะเพราะมันได้ผล
วิธีที่คิดขึ้นมาเองเนี่ยนะ
ทุกคนเนี่ยขี้สงสัยกันจังเลยนะ เอางี้นะเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างกันแล้วกัน อันนี้ไม่นับนะ
ลางไม่ดีนะ
ฉันอยากจะพูดเรื่องนี้มานานแล้วล่ะค่ะการฉีกตะเกียบนะคะเขาต้องค่อยๆจับตรงปลายแยกกันแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะสวยเลย
มันมีเทคนิคแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย จะ ฉีกได้สวยเลยสองส่วนพอดีเป๊ะเลยถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก็เรื่องสอบเข้าก็ไม่ยากอะสิพวกเราเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ทำแบบนี้ เอ๊ะ อะ โทโมจัง
ฮะ
เธอฉีกมันออกมาไม่สวยนี่นา
เอ๊ะ
เธอไม่ได้จับตรงปลายแยกกันใช่ไหมะ
เออ
ตรงปลายสิเธอบอกแล้วยังไงแล้วว่าให้จับตรงปลายอะทำแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนอะหัดฟังคนอื่นเขาพูดบ้างสิ
ขอโทษนะเอ้ยแล้วทำไมต้องโกรธขนาดนั้นด้วยอ่ะ
แย่แล้วโทโมจังคงโชคไม่ดีแล้วล่ะ
เฮ้ยจริงอะ